สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยฮะ ทุกคนครับได้ทราบข่าวความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่น่าสนใจของ Yamaha ในปีหน้าแล้วใช่ไหมนะครับการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในปีหน้าเหลืออีกตั้งหลายเดือนตั้งหลายสนามเนี่ยทำไม Yamaha รีบประกาศกันเหลือเกินนะครับมันก็ดีแหละครับอย่างน้อยจะได้เตรียมตัวครับสำหรับ นักแข่งทั้งคู่นะครับเก่าไปใหม่มานะฮะใครติดตามผมใน Facebook ก็จะเห็นโพสต์นะครับรัวๆกันเลยวันนี้รวมทั้งในหน้าชุมชนที่ YouTube ตรงนี้กันใช่ไหมครับใครที่ไม่ถนัดจิ้มเข้าไปอ่านก็รอฟังช่วงค่ำช่วงกลางคืนที่ผมจะมาสรุปประเด็นนะครับเรื่องของ Yamaha แยกทางกับทาง Franky นะครับ Franco Morbidelli เรียบร้อยนะครับก็จะอยู่กันแค่ในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็ประกาศนะครับประกาศออกมาแบบไม่ต้องรอนะครับว่า Alex Rins หมายเลข 42 ของ LCR Honda เนี่ยก็จะเข้ามานะครับเป็น นักแข่งของทีมคู่กับฟาบิโอ ควาตาราโรในปีหน้านะครับ Franky ก็จะต้องแยกย้ายนะครับเรียกว่าต้องหางานใหม่นะฮะในขณะที่ Rins นั้นก็อาจจะอยู่ได้แค่ไม่กี่สนามนะครับก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนค่ายย้ายทีมกันอีกแล้ว นะครับเดี๋ยวจะคุยให้ฟังทั้งในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในอดีตย้อนหลังย้อนความให้ฟังรวมทั้งวิเคราะห์เรื่องของอนาคตนะครับเอาไล่กันไปเอาเป็นผู้ที่กำลังจะจากไปในปีหน้าของ Yamaha คือ Franky กันก่อนดีกว่า <coughs> Franky เองก็อยู่ใน Yamaha มาเนี่ยก็ฤดูกาลตั้งแต่ปี 2019 นะครับ 19 ก็อยู่ในทีม SRT ซึ่งเป็นทีมรองของ Yamaha ในตอนนั้นก็จับคู่กับแฟบนี่แหละฮะ ก่อนที่แฟบจะขึ้นทีมโรงงานมาก่อนแล้วก็อยู่กับด้วยกันกับทีมโรงงานในนี่ก็คือฤดูกาลที่ 2 ผลงานที่โดดเด่นของ Franky ก็คือการเป็นรองแชมป์โลกนะครับใน ปี 2020 ซึ่งในตอนนั้น Franky ยังอยู่ในทีมรองนะครับก็คือชนะถึง 3 หน ก็คือเทียบเท่าฟาบิโอ ควาตาราโรครับแล้วก็จบคะแนนสะสมอันดับที่ 2 ไป รินจาวิสครับผู้จัดการทีมก็ออกมาขอบคุณนักแข่งนะครับตามธรรมเนียมก็บอกว่าขอบคุณ Franky นะครับที่อยู่กันมาในทีมโรงงานในตอนนี้แล้วก็อยู่ใน Yamaha นะครับในพักใหญ่ๆแล้วในทีมรองเนี่ย ผลงานชิ้นโบแดงของ Franky ก็คือการเป็นรองแชมป์โลกนะครับในตรงนั้นแต่นะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ไม่เป็นใจไม่เป็นไปตามเป้าตามแผนของทั้งตัวนักแข่งเองแล้วก็ทั้งทีมเองแม้จะมีการพยายามเจรจานะครับอะไรกันอยู่แต่สุดท้ายนะครับ Franky ก็ แยกทางกับ Yamaha ในที่สุดแต่จากนี้ไปนะครับรินจาวิก็ยืนยันนะครับว่าทีมงานต้นสังกัดเนี่ย ก็จะสนับสนุนเต็มที่นะครับในเรื่องของการ support ทุกสิ่งอย่างนะครับกับ 12 สนามที่เหลืออยู่นะครับในตรงนี้กันนี่ก็คือสิ่งที่รินจาวิสกล่าวโดยสรุปกันนะฮะ <coughs> Franky จะไปไหนต่อ นะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอแต่นะครับ มันมีข่าวล่ำข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้แม้ว่าเราจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะครับแต่ถ้ามันไม่มีทางเลือกจริงๆบางที Franky ก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนใหม่ไหมล่ะ อย่างตอนแรกนะครับที่ Yamaha เนี่ยเสนอว่าควรที่จะไป World Superbike ไม่ว่าตำแหน่งมันว่างอยู่พอดีไง ทอปักรัสคาซิโอกูเนี่ยนักแข่งคนเก่งของทีมนะครับก็จะย้ายนะครับย้ายทีมไปอยู่กับ BMW ในปีหน้า เก้าอี้ก็ว่างลงตรงนี้เนี่ย Franky ก็ ออกมายืนยันทันควันเลยนะครับในตอนนั้นว่าเขาคงคิดว่าน่าจะมี ความเหมาะสมกับ MotoGP อยู่นะครับยังไม่คิดที่จะไป World Superbike ตอนนั้นก็เป็นอย่างนี้ไง ตอนนั้นก็คือเข้าใจว่าอาจารย์ใหญ่นะครับก็คือวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยก็คงจะเคลียร์พื้นที่เคลียร์อะไรให้นะครับน่าจะมี ทีมที่อ้าแขนต้อนรับได้อยู่ ตอนนั้นมันมีข่าวว่าทางมาโก้เบเจกี้อาจจะถูกผลักดันขึ้นทีมพลาแม็กเพราะว่าเจ้าตัวเองก็ต้องการรถสเปคโรงงานไง พยายามเจรจาพยายามดีลกันว่าขอสเปคโรงงานได้ไหมดูกติก็ไม่ยอม ดูกติบอกว่าจะไปจ่ายสเปคโรงงานให้กับทีมอิสระนี่มันก็อาจจะดูหนักไปนะครับก็เลยถ้ามีทางเดียวนะครับก็คือขึ้นไปในทีมที่ใหญ่กว่านี้ซึ่งเรามองว่าเป็นพลาแม็กนะฮะอาจจะไปแทนโยฮันซาโก้อะไรอย่างนี้ แต่จับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้นะครับไปเจรจา ใหม่อีกรอบเนี่ย เจรจากันหลายรอบไม่ผ่านไงแต่รอบสุดท้ายก็คือผ่านนะครับดูคาติก็ยอม โอเคมอบสเปครถโรงงานก็คือ GP24 ในปีหน้าให้กับเบเชกี้นักแข่งก็ happy ทีมงานก็ happy ไม่ต้องย้ายไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับก็ลูก้ามารินี่กับมาโกเบเจกี้ก็จะเป็นคู่หู teammate กันใน VR46 เหมือนเดิมแบบนี้ก็สุดปลายมืออาจารย์ใหญ่นะครับที่จะช่วยได้ มันก็เลยยุ่งยากขึ้นไปอีกถามว่าเก้าอี้มันก็ว่างมันก็มีนั่นแหละอย่างเก้าอี้ที่เพิ่งจากมาของ LCR อย่างนี้หรือ ของเกรซินี่นะครับหมายเลข 49นี่ก็น่าจะมีชะตากรรมเดียวกันกับเขาอาจจะไปตรงนั้นหรือเปล่าแต่นะครับมันก็คงจะยากไม่ใช่น้อยละเอาตามตรงครับ เพราะว่าคนกันเองเคลียร์ให้ไม่ได้เนี่ยมันก็คงจะเหนื่อยอยู่ผมก็เลยขอนะครับมองแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นถ้า Franky ยังอยากจะ <coughs> อยู่ในวงการเนี่ยก็คงจะต้องคิดใหม่ทำใหม่ครับก็คืออาจจะบอกว่าไม่อยากไป World Superbike เนี่ย คงจะต้องเป็นตรงนั้นนะครับโอ้มันก็ไม่ธรรมดานะถ้าไป World Superbike ทุกคน คือ Yamaha แม้ว่าจะแพ้ดูคาติแต่มันแพ้แค่คันเดียวครับ ถ้าตัดอัลโรบอติสต้าออกไปนี่ Yamaha นี่คะแนนยังนำเป็นที่2รถก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะทุกคนผมว่าได้แอบเหนือกว่าคาวาซากิหน่อยๆด้วยซ้ำนะจริงๆ ดังนั้นก็ไป World Superbike มันไม่ได้เสียหายอะไรหรอกโอเคนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดายนะครับที่จับ MotoGP แล้วจะไปเปลี่ยนไปขับรถ production ในรายการนั้นเนี่ยแต่ถ้ามันไม่มีที่ไปจริงๆก็คงจะต้องคว้าคงจะต้องเอาเพราะ Yamaha เขาก็ไม่ได้จะมา ตัดหางปล่อยวัดนะครับเขาก็ยังพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับหา ที่อยู่ที่ไปให้อยู่อ้าวรอดูท่าทีของนักแข่งนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่านี่ก็ผ่านไป2ชั่วโมงนะครับที่ผมไม่ได้เข้าไปติดตามข่าวเนี่ยอาจจะมีการความเคลื่อนไหวอะไรยังไงกันหรือเปล่านะฮะถ้ามีก็เพิ่มเสริมกันในคอมเมนต์ได้เนาะ ทีนี้ผู้มาใหม่ละครับ Alex Rins นะฮะก็ข่าวลือมันก็เป็นไปเป๊ะทั้งคนเก่าคนใหม่นั่นแหละ ก็มีข่าวเชื่อมโยงมานะครับตั้งแต่โอ้น่าจะเป็นเดือนแล้วสุดท้ายก็เป็นไปตามนั้นแต่ก็เซอร์ไพรส์ทั้งสองคนแหละเซอร์ไพรส์ว่าผมคิดว่าน่าจะไปประกาศในสนามนู่นนะในการแข่งขันในอีก 2-3 วันข้างหน้าเนี่ยแต่ก็เร็วนะครับเร็วดี ก็รินจะย้ายมาตรงนี้เนี่ยสัญญายังไม่หมดนะครับ แต่เข้าใจว่าสัญญาของรินก็คงจะเป็นแบบ อาจจะเป็น1+1 หรือว่า 2 ปีแต่อาจจะมีในวงเล็บมีดอกจันมีเงื่อนไขไว้ว่าถ้าสามารถเปลี่ยนค่ายย้ายทีมได้โดยที่ไม่ผิดข้อตกลงอะไรกัน ไม่ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาไม่ต้องฟ้องต้องอะไรกันอาจจะเป็นประมาณนั้นนะฮะก็เลยมากันได้เนี่ย ซึ่งวันก่อนเนี่ยเรายังคุยกันเรื่องของหัวหน้าทีมอยู่เลย นะครับลูซิโอเช็คชเนโร่นะว่าเสียดายนะถ้ารินจะไปเนี่ย ตอนนั้นก็รู้แล้วล่ะฮะรู้แล้วล่ะแต่เขาอาจจะยังพูดอะไรไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีการประกาศอะไรใช่ไหม <coughs> รินก็มาตรงนี้อาจจะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโหนะครับ ก็น่าเสียดายแทนหรือเปล่านะครับหรือบางคนอาจจะดีใจเดี๋ยวค่อยว่าประเด็นนี้เอาเรื่องของรินจาวิสก่อน แน่นอนนะครับก็ผู้จัดการทีมในฐานะของคนที่จะต้องกล่าวอำลากล่าวขอบคุณ คนเก่าแล้วก็ต้องกล่าวต้อนรับคนใหม่อยู่แล้ว รินจาวิสก็บอกนะครับว่าก็ <coughs> มีความยินดีนะครับที่ จะได้ต้อนรับรินเข้าสู่ทีมเพราะว่ารินก็เป็นนักแข่งที่เรียกว่ายอดเยี่ยมนะฮะเป็นนักแข่งที่มีประสบการณ์สูงอยู่มาหลายทีม แล้วก็สามารถชนะการแข่งขันมาหลายครั้งรินคือชนะซูซูกิ4ครั้งนะครับแล้วก็มาชนะฮอนด้าเมื่อเนี่ยครับต้นปีเนี่ยครั้งหนึ่ง ก็เป็น5ครั้งจาวิสก็ยกย่องโดยเฉพาะในส่วนของการชัยชนะที่โคต้านะครับในอเมริกาเนี่ย รินก็สามารถชนะตรงนั้นได้จาวิสก็บอกว่าเนี่ยครับเขาก็มีเขาเรียกว่าความกระหายในชัยชนะในตรงนี้แล้วก็ประสบการณ์ของรินนะครับที่ขับรถที่เป็นรถสูบเรียงเหมือนกับ Yamaha นะครับ คือขับซูซูกิก็เป็นสูบเรียงเหมือนกันไงมาหลายปีจาวิสก็เลยมองว่าเนี่ยสิ่งนี้มันอาจจะทำให้เขาเรียกว่า อาจจะไม่ต้องปรับเนื้อปรับตัวอะไรมากมายนะครับและน่าจะเป็นประโยชน์กับเรากับองค์ความรู้กับประสบการณ์ที่เขามีอยู่ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับที่จะร่วมงานกับรินในปีหน้านั่นก็คือสิ่งที่จาวิสบอกนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะร่วมงานกับฟาบิโอช่วยกันพัฒนารถได้อ้าวนะครับ ทีนี้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยนะครับมา Yamaha เนี่ยมันจะหนีเสือ ป่าจระเข้ไหมล่ะ Yamaha กับฮอนด้ามันก็แตกต่างกันซะที่ไหนสถานการณ์เรื่องของผลงานเรื่องของคะแนนก็เห็นรู้ๆกันอยู่ ผมว่ารินก็คงจะคิดหลายตลบนะครับ คงจะคิดหลายตลบแล้วว่า ตอนนี้ RC213V มันพร้อมที่จะทำร้ายนักแข่งทุกคนเลยนะครับแม้กระทั่งนักแข่งที่อยู่กับมันมาเป็นคนแบบว่าเป็นสารตั้งต้นนะครับที่กลายเป็นรถเวอร์ชันนี้อย่างมาร์ค มาร์เกซเนี่ยยังเอาตัวจะไม่รอดอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าไปอยู่ใน Yamaha ที่เป็นสูบเรียงที่เขาคุ้นเคยรินอยู่กับสูบเรียงมาถึง6ปีนะครับกับซูซูกิเนี่ย มันน่าจะโอเคกว่าไหมถึง Yamaha จะใครจะบอกจะไม่แรงไม่อะไรยังไงเนี่ย แต่ถ้าเทียบกับ Honda นะครับถ้าเทียบกับสูบ V ถ้าเทียบกับ RC23V ในตอนนี้เนี่ยน่าจะนะครับ น่าจะดีกว่าหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจในตรงนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของทีมโรงงานด้วยครับ ทุกคนทราบไหมครับว่านักแข่งนะครับการเป็นนักแข่งคนหนึ่งเนี่ย นอกจากชัยชนะในสนามนั้นๆนอกจากความสำเร็จ นอกจากโพเดียมนอกจากตำแหน่งแชมป์โลกที่จะต้องต่อสู้กันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นักแข่งทุกคนปรารถนาก็คือการได้อยู่ในทีมใหญ่การได้ขึ้นทีมโรงงานครับ เพราะว่าอะไรขึ้นทีมโรงงานมันก็แน่นอนเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องของทุกสิ่งอย่างแหละครับมันก็ย่อมจะเป็นที่หมายปองของนักแข่งทุกคนถ้าเลือกได้นะดังนั้นนะครับก็ได้มาอยู่กับ Yamaha อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นทีมโรงงานใหญ่แม้ว่า Yamaha จะเป็นทีมที่มีแค่2คน บางคนอาจจะงงนะครับคนที่เพิ่งมาดูใหม่ๆเนี่ยอาจจะงงว่าพี่ปุ้ยพูดมาได้ยังไงว่า Yamaha เป็นทีมใหญ่ ทีมใหญ่ต้องดูกติดิดูกติมีตั้ง8 Yamaha มีแค่2นะฮะเอาอย่างนี้เขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้เขามี2คนไง แต่เดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมนะหมายถึงว่ากลับมามีนะครับแต่สถานการณ์ก็คือก็เป็นทีมใหญ่นั่นแหละไม่ใหญ่ได้ไงครับก็ในอดีตก็เป็นระดับแชมป์โลกมาไม่รู้กี่สมัยกี่ปีเนาะอ่ะทีนี้นะครับ <coughs> ได้ขึ้นทีมโรงงานแบบนี้มันก็โอเคนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยค่าจ้างเรื่องของเงินเดือนก็คงจะ เพิ่มขึ้นนะผมคิดว่าในตรงนี้กันด้วยครับ จาวิทก็บอกนะครับว่า Rins เนี่ยแม้ว่าจะยังบาดเจ็บอยู่เนี่ยแต่พวกเราก็เชื่อมั่นนะครับว่า เขาจะฟื้นตัวแล้วก็กลับมาแล้วก็จะมา ร่วมงานกันนะครับมาช่วยฟาบิโอในการที่จะพัฒนารถได้นั่นคือสิ่งที่จาวิสจบท้ายกันไปเนาะ นะครับแต่ตำแหน่งในตอนนี้นะครับ Rins จากมาในแบบนี้เนี่ย LCR ก็จะว่างลง มันเชื่อมโยงใครบ้างล่ะครับ บางท่านก็อาจจะบอกว่าถึงเวลาของไอโอกุระหรือยัง ถึงเวลาของก้องสมเกียรติหรือยัง ถ้าเป็นเก้าอี้ของไอโอกุระที่จะขึ้นมาผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ LCR ตรงนี้ครับมันจะต้องเกี่ยวกับ LCR ของอีกคนหนึ่งต้องเป็นรถคันขาวแดงของนาคากามิครับ ต้องเป็น เอเดมิสึ ถ้าเป็นคัน แดงเขียวแบบนี้ไม่น่าจะใช่ครับถ้าเป็นคาสตรอนอย่างเงี้ยนะ ก็คงจะต้องเป็นทางฝั่งยุโรปมากกว่าครับผมคิดว่า มันเชื่อมโยงใครได้บ้างล่ะครับใครจะขึ้นมา หรือว่าใครจะจากไปอะไรยังไง <coughs> มันเชื่อมโยง KTM เชื่อมโยงแก๊ส ออกุสโต เฟอร์นันเดสอันนี้คนแรกนะครับที่ถูกเชื่อมโยง เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าก็มีข่าวไงฮะว่าทาง เพียเรอร์กรุ๊ปเนี่ยเขาจะไป take เอา LCR ทีนี้เหมือน ทางหัวหน้าทีม LCR ก็แบบ ยังไม่อยากจะ จับมือกันด้วยตรงนั้นไงเพราะว่ายังไงผูกพันกับ Honda อะไรอย่างงี้ไง ก็เลยกลายเป็นว่า ทาง KTM เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะเคลียร์เก้าอี้ให้กับอคอสตาซึ่งเขาก็ไม่ชัวร์ว่าเขาจะเคลียร์ยังไงในตอนนี้คือมันยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ไง ทีนี้เขาจะเอาใครออกก็ไม่เอาใครออกไงแต่ถ้ามันเลือกไม่ได้จริงๆเนี่ยมันก็อาจจะมีการ แบบว่าสลับในเมื่อ take ไม่ได้เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ส่ง ออกุสโต เฟอร์นันเดสเนี่ยนะครับมา ส่งออกุสโต เฟอร์นันเดสมาที่ LCR แล้วก็เอาเพโดร อคอสตาเนี่ยนะครับขึ้นมาที่แก๊สแก๊สแทนอาจจะเป็นดีลนี้หรือเปล่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็คือถ้าเป็นใน คนที่ยังจ่อๆอยู่อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่ง Franky เองก็ยังเชื่อมโยงได้หมดนั่นแหละครับ นะครับแม้กระทั่ง Franky ก็ยังเชื่อมโยงได้หมดหรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่ว่าเพียร์กรุ๊ปเนี่ยเขา บอกว่ามีข่าวว่าเจรจาจะ take เนี่ยแต่เหมือน LCR จะยังไม่ยอมเนี่ยนะฮะ ผมมองว่ามันยังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะ อาจจะมีการคุยกันอีกรอบ2รอบ3รอบหรือเป็น10รอบก็ไม่รู้นะครับจากห่วงจากนี้ไปอีกหลายเดือนเนี่ยเผลอๆอาจจะมีดีลที่มันเซอร์ไพรส์กว่านี้เกิดขึ้นกับ LCR หรือเปล่า ใครก็จะไปรู้ล่ะถูกไหมฮะ หรือแม้กระทั่งฟาบิโอ ดิจานานโตนิโอนะครับที่อาจจะหลุดจากเกรซินี่อาจจะหลุดไปใน MotoGP หรือยังไงหรือเปล่าเนี่ยเรายังไม่ชัวร์นะครับ ไอ้เรื่องหลุดจากทีมผมคิดว่าอาจจะแน่ๆนะครับแต่ ใครที่ว่างงานหรือว่ากำลังจะตกงานเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงได้หมดแหละ ในทุกวันนี้ครับ หรือแม้กระทั่งว่าเด็กใหม่ที่จะขึ้นมาอย่างเงี้ยเด็กใครเด็กมันก็วิ่งเต้นอะไรกันใหญ่อยู่พอสมควรกันในตอนนี้เนาะ นะครับแต่ใดๆแล้วก็ตามนะฮะตอนนี้ก็ต้องดีใจนะครับกับทางคนที่ได้งานนะครับ Alex Rins ที่เปลี่ยนมาจะดีไม่ดีเรายังไม่ทราบก็ต้องให้นักแข่งเขาได้ลองดูเสียก่อนก็ขอแสดงความเสียใจกับ Franky นะครับที่จะต้อง ออกจาก Yamaha ไปแต่จะตกงานถาวรยาวหรือเปล่าผมไม่รู้ กับอายุ 28 ปีนะครับปีหน้าก็ 29 แล้วเนี่ย เขาจะใช้แผนไหนครับเขาจะถ้าไม่ไป World Superbike จะพักก่อนก็กลับมาอีกทีก็อายุ 30 แล้วนะพักก่อนแล้วก็หาที่เสียบที่ว่างเสียบอย่างนั้นกันไหม หรือจะรอทีมรองของ Yamaha ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ Yamaha แล้วครับพูดถึงประเด็นหนึ่งแล้วกันนะครับแมสซิโม เมริการีผู้จัดการทีมอีกคนหนึ่งของ Yamaha ก็ออกมาบอกครับว่า จะยังไม่มีทีมรองครับในปีหน้า ชัดเจนยืนยัน 100% ยังไม่มีทีมรองแต่ Yamaha เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลือกได้เนี่ยเขาก็ไม่อยากเสียทีมรองไปนะ แต่นี่ก็คือมันเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินออกมาในแบบนี้เนี่ยเพราะว่าตระหนักดีแล้วครับผู้จัดการทีมบอกว่าตระหนักดีแล้วว่าทำงาน แบบว่าคนเดียวหมายถึงว่าทำงานโดยไม่มีทีม satellite ทีมรองเนี่ยมันยากมันลำบากอะไรมันซับซ้อนมันวุ่นวายไปหมดครับ ก็ตามที่เห็นแล้วผลงานมันก็เลยซับซ้อนตามไปด้วย ทีนี้ปีหน้าพอเข้าฤดูกาลหน้า 2024 ปุ๊บเนี่ย ผู้จัดการทีมบอกว่าจะวางแผนเตรียมตัวเพื่อที่จะมีทีมรองทันที นะฮะ ดังนั้นหมายความว่าปี 2025 เนี่ย Yamaha คงจะมีทีมรองแน่ๆแหละ ประมาณนั้น แต่ในอีกมุมหนึ่งทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่า Yamaha เนี่ย M1 นะครับ YZR M1 ตัวแข่งของทีมมันอาจจะไม่เป็นที่หมายปองของ ทีมอื่นๆอีกแล้วล่ะนะ ถ้าจะมองว่าเอาชัยชนะเอาความสำเร็จเอาโพเดียม หรือแม้กระทั่งเอาแชมป์โลกเนี่ย บางคนก็อาจจะมองหมายถึงว่าทีมนะเฮ้ยน่าจะเป็นค่ายรถจากยุโรปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงแต่นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะหาทีมที่ยังมีอยู่ในตอนนี้เนี่ยที่จะไปดึงมาผมว่ายากครับ นอกจากจะเป็นทีมที่ไปดึงมาจากทีมอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน MotoGP ในตอนนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าเขาเห็น M1 ในสถานการณ์ตอนนี้เขาก็ขยาดกันไป นะครับก็สุดสัปดาห์นี้นะครับก็ว่าค่อยว่ากันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเรื่องราว ของ line up นักแข่งของ Yamaha จะมีทีมไหนทีมอื่นเนี่ยประกาศออกมากันหรือเปล่านะครับทุกคนใน วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเตรียมพร้อมเคลียร์วันนี้คือเพิ่งวันพุธเองตารางโปรแกรมการแข่งขันก็อยู่ในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้นะครับเลื่อนไปหาดูหรือไม่ต้องเลื่อนก็โพสต์ปักหมุดใน YouTube ใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage Biker Man ของเรา MotoGP เนี่ย ในข้างบนสุดเลยนะครับจิ้มเข้าไปมันจะมีลิงก์มีอะไรอยากทราบว่าทั้ง3รุ่นเขาแข่งขันกันเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงจิ้มเข้าไปนะครับทุกคนขออภัยนะครับผมอยู่ใน location ตรงนี้เนี่ยโอ้ยเขียดร้องดังมากครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากข้างนอกไปทำธุระมาเนี่ยนะครับนี่ก็เพิ่งกลับเข้ามาก็ ฝนน่าจะมามั้งครับถ้าพวกเขียดพวกอะไรมันร้องอย่างเงี้ยนะน่าจะฝนน่าจะแอบมาเนาะโอเคนะครับวันนี้ก็นะฮะเรื่องราวที่นำมาฝากเต็มอิ่มกับแฟนๆ Yamaha กันนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับในหน้าชุมชนใน Facebook Fanpage เพราะว่าผมก็จะมีข่าวอัปเดตตลอดนั่นแหละนะครับทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียวนะครับลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ